นิ่มไหมแม่จะได้มาอุ่นอีกรอบหนึ่ง
ก็เย็นแต่ยังไม่
ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวเย็นแล้วกากมันไม่กรอบไงจะได้เอามาอุ่นอีกโอเคเรียบร้อยเออระวังนิ้วมันจะทอดเล็บมือนางกินนึกว่าขาไก่อ้วนๆด้วย
ขยันเนาะ
น้ำตาลงโดนบังคับไง
เออ ไม่หรอกเด็กถ้าเขาไม่ทำบังคับไงก็ไม่ทำ
ไม่เป็นไรเอาไว้แถมลูกค้าไป อันไหนอันไหนเอออันไหนที่มันไม่ได้ขนาดก็ไว้แถม
ผ่านสมาคลิปเลย
โอ้ยได้แล้วได้แล้ว
เหลืองเหลืองทองอร่าม มาเด้อพิกัดพี่น้อง
อย่าไปถ่ายตอนไหม้นะ
ฮะ
อย่าไปถ่ายตอนไหม้นะ
ตอนกรอบมากใช่ไหม
เออตอนกรอบมากนะขอร้อง
กรอบมากนุ่มใน
อ่าน่าประมาณนั้น
เออ
จะออกกลิ่นกาแฟ
ไม่ไม่ถ้าไม่นี่จะกรอบกรอบมาก แล้วก็แข็งแข็งในด้วยนะกรอบนอกแข็งในด้วย
อ่าประมาณนั้น เพราะเรากลัวลูกค้ากินนิ่มๆไง
เออ
ขมด้วย
ผมด้วยนิดนึง
เออ
รสชาติกาแฟกาแฟ
ได้แบบกินอารมณ์ตอนเช้า
อืม
กินแทนกาแฟได้
กินและหาวอสวอสอ่ะแพรเอาพัดมาโบกให้น้องหน่อย
ก็พอดีเลยอะ
อ่า พอดีเลย เสร็จแล้วจ้ะ
เสร็จแล้ว
โอเค
เหลืองอาราม
จะพัดหายไปไหนอะ
ทอดน้ำกบท่าน
อยู่ข้างล่าง ถ้าถ้าไม่โบกก็เดี๋ยวตรงเอต้องถือปากมันอ้าไปนะ
อืม
มันจะได้ไม่นิ่ม เดี๋ยวมันกรอบ
ไม่ต้องบอกเขามั้ง
อารมณ์อยู่ที่เธอ
สองอย่างคนกัน
เพราะเวลาตัวเองกินมันจะได้กรอบไงถ้าอ้าปากไปนะ ไม่ใช่ปากตัวเองนะ ปากถุงปากถุง
คิดว่าปากไปยังบ้าน
เดี๋ยวเอ๊ะทำไมแม่ค้าร้านนี้ก็ทอดไม่กรอบเลยวะ
รับกล้วยทอดแบบถุงแตก
เออประมาณนั้นอาปากถุงมานิดนึงเพราะมันร้อนไง
นึกถึงคนที่หมูกระทะเขาบอกว่า
แป้งมันจะไม่เซ็ตตัว
จะรับไปแข่งที่ศรีลังกา
โอเค
เดินไปก็อาตรงเนี้ย
ตัวตัวเองเอากากด้วยไหม
คือบ่ทอดเป็นไฟไข่
เอาฝากให้ป้าป้าหรือน้าก็ไม่รู้
ฮะเฮอ ฮะ
ฮะ
คือบ่ทอดเป็นไฟไข่
อ๋ออยากทำอยู่ตัวเองเลยอยากเป็นทศกัณฐ์นะตอนเนี้ย
อืม
โอ้โห
เนี่ยน้ำมันเยอะๆอย่างเงี้ยเฟรนช์ฟรายลง
เนาะปูปูเลยนะ
ขายดีเด้เด็กอ่ะเออวันอาทิตย์จะจิ้มซอสอย่าว่าแต่เด็กเลย
บางทีเราก็เหมือนกันนะเพลินๆนะ
ใช่บางทีเราก็อยากจิ้มซอสเหมือนกัน
อืมอืม
เอาอันเก่าก็ได้จ้ะกากอันเก่าก็ได้
ถ้าถ้าอันใหม่ต้องต้องถือแบบอ้าๆไปให้มันเย็นมันจะกรอบ
โอ้ยอันนั้นไม่ค่า อันนี้ไม่ค้าอันนี้ไม่ค่ากับมือเป็นสวิงจ้ะ
โอ้ยเป็นสาวปากแดงจ้ะจ้ะ
ปากแดงๆ จะไว้ใจได้กาอ้าวคือบ่ปากสันโอ้เงียบเก็บเลยเนาะสงสัยเราไม่น่าไว้วางใจ เออ ดูพี่น้องหน้าตาดีปะนี่ไว้ใจเถอะ เขาสิว่าดีตรงไหนวะติ หน้าขาวๆก็ไว้ใจได้กาเอาที่เก่าเวลาเดิม เพิ่มเติมผู้ใดกะอย่าเหยียบโทรศัพท์ขอยเด้อพี่น้อง สวัสดีวันอาทิตย์นะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊บบัว